สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดกินซ่านะครับพี่น้อง ย่างเข้ามาทางเวทีนะครับ กินซ่ารังสิต สวรรค์เอนเตอร์เทนนะครับพี่น้อง มื้อนี้ ผู้จัดงานบัตรเท่าใดน้อยังบ่ทันติดป้ายเลย ข้างหลังเขาทัน อั่น กางตอกกางเต็นท์แล้วไปน้อ นี่นะครับ เวทีก็ติดตั้งใกล้สิเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกชั้นหนึ่งนะครับ ตั้งแต่มาฮอดจอดถึงหัวแต่ได้ย่างเข้ามาในงานล่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีบ่อนส้นนะครับ ก็เลยย่างไป อั่น อิหยังนะ ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ แล้วก็ไปนั่งเล่นอยู่ในโซนตลาด อันนี้ก็เป็นทีมงานนะครับ นอนพักผ่อน อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องชีวิตหมอลำ นะครับ อยู่ตามดินกินตามหญ้าเป็นนางฟ้ายามกลางคืนนะครับ <coughs> อืม เป็นเวที แต่ว่าเดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งทางข้างหลังเขาจัดแจงแบบใดนะครับ แบบเดิมเป๊ะ ตอนนี้แดดก็อ่อนอ่อนลงแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาบ่ายเท่าใด บ่ายสามครึ่ง ทีมงานแต่ละแผนกก็เริ่มลงของแล้วนะครับ แต่ว่าทีม Prop ยังบ่ทันมาลงนะครับ แต่ว่าสิลงแล้วล่ะ รออีกจักหน่อยนะครับ นัดหมู่นัดพวก เป่าแขนถิ้มไว้ก่อน นะครับ มื้อนี้เริ่มทำการแสดงน่าสิประมาณทุ่มครึ่งนะครับพี่น้อง ก็ไผอยู่แถวนี้นะครับก็สามารถมาได้นะครับ อยู่หม้องเก่าเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้มามันบ่มีงานเดะ รอบนั้นมามีงานมีเวทีตั้งคู่ รอบนี้คือสาวน้อยเดี่ยวเดี่ยวเลยนะครับ ป๊าด จั่งใดย่างมาก็เมื่อยก็เซาแล้ว บัดเฒ่าไปหน้ามันสิบ่เบิดแรงบ่ นี่อันนะ อันนี้ขนาดอายุสิบแปดเดะนี่ ยังคือผู้เฒ่าปานนี้ บัดพออายุยี่สิบมันสิบ่แฮ่งเฒ่าคักติ นะครับ กางเต็นท์ อีกกรณีหนึ่งเด้อพี่น้อง ผมสิบอกอย่างหนึ่งเลย ไผมา เอฟ ซี ไผมาก็ถามเดะ เต็นท์คนนั้นอยู่ไหน เต็นท์คนนี้อยู่ไหน ผมสิบอกเลยตรงนี้เลยว่าผมบ่รู้นะครับ นอกเสียจากสิมีป้ายติดหน้าเต็นท์นะครับ <chuckles> เพราะว่ามันหลายแรงพี่น้องเบิ่งแล้วแบบเต็นท์ใครเป็นเต็นท์ใครก็ไม่รู้อะ ส่ำบ้านเป็นหลังหลังพู้นล่ะพี่น้อง บ้านไผบ้านมันนะ ถ้าเป็นหมู่บ้านตั้งตรงเดิมจุดเดิมมันยังจื่อได้แม่นบ่ว่าบ้านไผบ้านไผ อันนี้คือเปลี่ยนทุกงานนะครับ ผู้หนึ่งไปมุมนั้น ผู้นี้ไปมุมนี้นะครับ แต่บ่รู้ เพราะฉะนั้นมาถามผมก็บ่สามารถรู้ได้นะครับ นอกเสียจากสิพาย่างไปเปิดตามเต็นท์นะครับ อันนี้ทีมเสียบขนเขาก็เสียบ เพราะว่าเขาเป็นงานละเอียดอ่อนนะครับ งานนี้เอามาลง ลงปุ๊บลงปั๊บมันก็เสร็จแล้ว ทางเพิ่นก็เหลือติดตั้งจอเดินสายไฟ โอ้ย ต้องหากาแฟมาโด๊ปอีกแล้วเดะนี่พี่น้อง บ่ซั้นบ่รอดแท้คืนนี้ แต่ว่าดีนะครับ มื้อนี้น่าสิเลิกประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับ เหมือนเวลาเก่า เวลาเก่าเท่าใดเที่ยงคืน เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ ราวราวนี้ มาเล่นช่วงนั้น พรุ่งนี้นะครับเจอกันที่พัทยานะครับ เหนือหรือใต้บ่แน่ใจ รู้แต่ว่าพัทยาน่าสิหม้องเก่านะครับ ถ้าจำบ่ผิด ที่เก่าก็โอเคอยู่นะ โอ้ย นะครับ มื้อนี้จะ อ่า มื้ออื่นจักสิฮอดงานจักโมงนะครับ เดี๋ยวต้องเบิ่ง แล้วก็เดี๋ยวสิพาไปไสแหน่นะครับ เดี๋ยวสิลงอันนี้เสร็จ เดี๋ยวสิย่างไปเซเว่นนะครับ ซื้อกาแฟมาถิ้มไว้นะครับ คิดว่าสิเริ่มบ่ไหวแล้ว ตาสิปิดแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ มีแม่ เอฟ ซี นะครับ โทรมานะ เล่นนำนะครับ แม่ เอฟ ซี อยู่สระแก้วนะครับ โทรมาหาตั้งแต่เช้าเลย โทรกลับหาเพิ่นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคำอวยพร แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะครับ ติดต่อมาได้ทุกช่องทาง อยากเว้า อยากจา อยากคุยเป็นการส่วนตัวนะครับ ได้ทุกช่องทางเลย ก็ถ้าโทรมาบ่ติดผมก็โทรกลับตลอดนะครับ ไม่มีไม่โทรกลับนะครับ <laughs> ทุกแชตก็ไล่ตอบเบิดนะครับพี่น้อง ยังแต่คอมเมนต์ คอมเมนต์อาจสิตอบอาทิตย์หนึ่ง เอ่อ อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลา โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวสินัดหมู่นัดพวกนะครับ มาลงของ เพราะว่ามื้อนี้ต้องเสร็จก่อนหนึ่งทุ่มนะครับ มีลำเรื่องก่อนโชว์นะครับ คลิปนี้ก็บ่เว้าหยังหลายนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ สิพยายามอัปเดตคลิปให้หลายๆเด้อพี่น้อง ลงไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากไว้กับบรรยากาศนะครับ รถผ่านไปผ่านมา ผ่านมาผ่านไป นี่ล่ะสมัยวัวปงเสา เอ๊ย บ่แม่นนะ ม้า ม้าปงเขา เสาออกดอก ทางสองชั้นคนคุยกันอยู่แขนศอก จื่อบ่ได้แล้วมันโดนแล้ว สมัยคน สมัย อ๋อ สมัยควายสองหาง ทางสองชั้นคนคุยกันอยู่แขนศอก เออ ก็สิจื่อได้ โอเคครับพี่น้อง บ๊ายบาย